การพยากรณ์อากาศคือการใช้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพลมฟ้าอากาศในอดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อคาดการณ์สภาพอากาศในอนาคต ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่นการวิเคราะห์แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในช่วงที่ผ่านมา การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยต่างๆ เพื่อเพิ่มความแม่นยำ หรือการใช้แบบจำลองเชิงตัวเลขที่ซับซ้อนเพื่อคำนวณผลลัพธ์ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความแม่นยำของการพยากรณ์อากาศ คือปริมาณข้อมูลที่ใช้โดยยิ่งมีข้อมูลมาก ขออภัยค่ะ โดยยิ่งมีข้อมูลมาก ความแม่นยำก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ในปี พ.ศ. 2561 มีการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ทั่วโลก เช่น สถานีตรวจอากาศพื้นดินกว่า 10,000 แห่ง สถานีชั้นบนกว่า 1,000 แห่ง เรือกว่า 7,000 ลำ ทุ่นในมหาสมุทร 1,100 แห่ง เรดาร์ตรวจอากาศหลายร้อยแห่ง อุปกรณ์บนเครื่องบินพาณิชย์กว่า 3,000 ลำ และดาวเทียมอีก 66 ดวงค่ะ สารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา นักอุตุนิยมวิทยาเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบลมฟ้าอากาศจากสถานีตรวจทั่วโลก และนำมาจัดทำเป็นสารสนเทศในรูปแบบที่เข้าใจง่าย เพื่อช่วยในการพยากรณ์อากาศ ตัวอย่างสารสนเทศที่ใช้ในประเทศไทยได้แก่ 1. แผนที่อากาศชนิดต่างๆ 2. ข้อมูลจากเรดาร์ตรวจอากาศ 3. ภาพถ่ายจากดาวเทียม สารสนเทศแต่ละประเภทแสดงข้อมูลลมฟ้าอากาศที่แตกต่างกัน โดยหนึ่งในสารสนเทศสำคัญคือ แผนที่อากาศพื้นผิวโลกค่ะ
อากาศผิวพื้นนะคะ เป็นแผนที่ที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบลมฟ้าอากาศที่ตรวจวัดได้จากสถานีตรวจอากาศในบริเวณผิวพื้นดินของโลกค่ะ ข้อมูลเหล่านี้ถูกนำเสนอในรูปของ สัญลักษณ์และตัวเลขเพื่อ แสดงสัญลักษณ์ของลมฟ้าอากาศในแต่ละพื้นที่ค่ะ เช่น อุณหภูมิอากาศ ปริมาณเมฆปกคลุม ทิศทางและความเร็วของลม และความกดอากาศค่ะ
ข้อมูลแผนที่อากาศผิวพื้น แสดงด้วยตัวเลขและสัญลักษณ์ เพื่อบ่งบอกสัญลักษณ์ขององค์ประกอบลมฟ้าอากาศที่แตกต่างกัน ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ 1. ข้อมูลที่แสดงในรูปแบบตัวเลข 2. ความกดอากาศ 3. ปริมาณน้ำฝน 4. ปริมาณเมฆชั้นต่ำที่ปกคลุมท้องฟ้า 5. ความสูงของฐานเมฆ 6. อุณหภูมิจุดน้ำค้าง 7. ทัศนวิสัย และ 8. อุณหภูมิอากาศ บางข้อมูลจะต้องแปลผลจากตัวเลขก่อนจึงจะเข้าใจได้ค่ะ ข้อมูลที่ใช้ในรูปสัญลักษณ์นะคะ 1. ชนิดเมฆ 2. การเปลี่ยนแปลงความกดอากาศ 3. สภาพลมฟ้าอากาศ 4. อัตราเร็วและทิศทางลมค่ะ ข้อสังเกตนะคะ 1. หากไม่มีองค์ประกอบบางอย่าง เช่น ท้องฟ้าโปร่ง ไม่มีเมฆ สัญลักษณ์ที่ใช้แสดงชนิดเมฆจะไม่ปรากฏบนแผนที่ค่ะ 2. ในบางกรณีนะคะ สถานีตรวจอากาศอาจไม่ได้ตรวจวัดข้อมูลบางอย่างค่ะ ข้อมูลจากสถานีตรวจอากาศแต่ละแห่งจะถูกนำมาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อแสดงสภาพลมฟ้าอากาศในบริเวณกว้าง โดยใช้สัญลักษณ์ที่แตกต่างจากข้อมูลเฉพาะสถานีค่ะ
แผนที่อากาศพื้นผิวช่วยให้สามารถวิเคราะห์ลมฟ้าอากาศทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศได้อย่างแม่นยำค่ะ โดยให้ข้อมูลสำคัญที่ช่วยในการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ และการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศค่ะ แผนที่อากาศผิวพื้นช่วยให้สามารถวิเคราะห์สภาพลมฟ้าอากาศทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศได้อย่างแม่นยำ โดยให้ข้อมูลสำคัญที่ช่วยในการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ และการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานะคะ ภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาเป็นภาพที่ได้จากการวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงหลายความยาวของคลื่น นิยมวิทยาเช่น ภาพถ่ายดาวเทียมช่วงคลื่นอินฟราเรดและภาพถ่ายดาวเทียมช่วงคลื่นแสงค่ะ ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานะคะ ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงต่างๆ เพื่อให้ข้อมูลอุตุนิยมวิทยา เช่น ชนิดและปริมาณของเมฆค่ะ รวมถึงความรุนแรงและความเร็วของพายุเขตร้อนค่ะ ข้อมูลเหล่านี้ได้จากการวัดคลื่นในช่วงต่างๆ เช่น อินฟราเรดและแสงที่มองเห็นค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ได้จะถูกประมวลผลเป็นภาพค่ะ 1. ภาพจากช่วงคลื่นอินฟราเรดนะคะ แสงอุณหภูมิของพื้นผิววัตถุโดยใช้เฉดสีเทาและระดับสีขาวถึงเทาอ่อน หมายถึงอุณหภูมิต่ำค่ะ และสีเทาเข้มถึงดำ หมายถึงอุณหภูมิสูง ภาพนี้ช่วยให้เห็นความแตกต่างของอุณหภูมิเมฆในแต่ละประเภทค่ะ
การแปลความหมายภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานะคะ ช่วงคลื่นอินฟราเรดยังมีข้อจำกัดคือ ถ้าวัตถุมีอุณหภูมิใกล้เคียงกันมากค่ะ สีของภาพจากการวัดจะมีความแตกต่างกันน้อยค่ะทำให้แปลความหมายของภาพได้ยากค่ะ ดังนั้นจึงต้องใช้การปรับสีของภาพในแต่ละช่วงอุณหภูมิให้มีความละเอียดมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงคลื่นอินฟราเรดแล้ว นักอุตุนิยมวิทยายังใช้ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ช่วงคลื่นแสงร่วมด้วยเพื่อให้แปลความหมายภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ 2 นะคะ ภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงคลื่นแสงจะสะท้อนรังสีจากวัตถุค่ะ โดยจะใช้ได้เฉพาะในช่วงเวลาที่มีแสงค่ะ ภาพที่ได้จากเฉดสีเทาและระดับตามอัตราส่วนรังสีสะท้อนของเมฆ เมฆจะมีความหนามาก จะใช้สะท้อนรังสีสูงและมีสีอ่อนค่ะ เช่น สีขาวหรือสีเทาอ่อน ส่วนเมฆที่บางหรือเมฆมากจะสะท้อนรังสีต่ำและมีสีเทาเข้มจนถึงสีดำค่ะ ใกล้เคียงกับพื้นผิวโลกค่ะ นอกจากนี้นะคะ การสังเกตสีแล้ว ภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงคลื่นแสงยังแสดงรูปทรงและลักษณะพื้นผิวของเมฆค่ะทำให้สามารถระบุได้ว่าเมฆดังกล่าวเป็นเมฆก้อนหรือเมฆแผ่นค่ะ ถ้าเป็นเมฆก้อนนะคะ ภาพถ่ายดาวเทียมส่วนใหญ่จะแสดงรูปทรงที่มีลักษณะเป็นก้อนค่ะ ผิวไม่เรียบค่ะ ส่วนเมฆแผ่นมักจะเป็นพื้นผิวเรียบ หรือมีรูปทรงไม่ชัดเจนค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมสามารถใช้ข้อมูลเกี่ยวกับชนิดและปริมาณของเมฆที่ปกคลุมท้องฟ้าค่ะ แต่ถ้าหากต้องการข้อมูลเกี่ยวกับฝนและความแรงของฝน รวมถึงทิศทางการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน จะใช้เรดาร์ตรวจอากาศค่ะ ซึ่งช่วยติดตามข้อมูลหยาดน้ำฟ้าค่ะ ในบรรยากาศ โดยเรดาร์จะตรวจวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สะท้อนกลับจากหยาดน้ำฟ้าในอากาศค่ะทำให้สามารถทราบความแรงของกลุ่มฝนและทิศทางการเคลื่อน ตัวของฝนได้ค่ะ แม้ว่าจะยังไม่เป็นปริมาณของฝนที่ตกลงถึงพื้นค่ะ
เรดาร์ตรวจอากาศ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่ที่มีความแรงและทิศทางการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน โดยการแปลผล จากสีที่แตกต่างกัน ซึ่งสะท้อนถึง ค่าความเข้มของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สะท้อน กลับจาก เมฆฝน เมื่อเรดาร์ปล่อยคลื่นไมโครเวฟ ไปกระทบกับเมฆฝนฟ้า ค่าความเข้มของคลื่น ที่สะท้อนกลับ ในหน่วยเดซิเบล จะบ่งชี้ ความแรงของฝน โดยฝนที่ มีกำลังอ่อนที่สุด จะมีค่าความเข้มประมาณ 20 เดซิเบล ภาพจากเรดาร์ตรวจอากาศจะถูกแสดงในรูปแบบ PPI ซึ่งเป็นมุมมองจากด้านบน ภาพที่ได้จะ มีสีที่แตกต่างกัน เช่น สีเขียวแสดงถึง ฝนอ่อน ในขณะที่สีเหลือง และสีส้มแสดงถึงฝนที่มีกำลังแรงขึ้น ข้อมูลจากเรดาร์สามารถใช้การคาดคะเนทิศทางการเคลื่อนตัว ของกลุ่มฝนในช่วงเวลาใกล้เคียง แต่ไม่สามารถใช้ทำนายฝนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ข้อมูลบางครั้งอาจผิดพลาด จากการสะท้อนของสิ่งกีดขวาง เช่น อาคารสูง หรือจากขอบเขตรัศมีเรดาร์ ดังนั้นควรตรวจสอบข้อมูล ร่วม กับภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อความแม่นยำ การใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศ ทางอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยามีความสำคัญในการวางแผนการทำงาน ในหลายอาชีพ เช่น เกษตรกรรม และการท่องเที่ยว โดยช่วยในการตัดสินใจเรื่องการเพาะปลูกและกิจกรรมท่องเที่ยวตามสภาพอากาศ รวมถึงการเตรียมความพร้อม เพื่อลดผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาติ เช่น พายุไต้ฝุ่น ข้อมูลเหล่านี้ยังช่วยในการบริหารจัดการน้ำ การทำฝนหลวง และการคมนาคมขนส่งต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติธรรมชาติ